สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Plus วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV สุดหรูที่กำลังมาแรงมากในตลาดประเทศไทย กับรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย GWM อย่าง GWM Tank 500 ปี 2025 สีดำสุดเท่ที่มาพร้อมความหรูหราแข็งแกร่งและสมรรถนะที่เหนือระดับเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความหรูแบบลุยได้ทุกเส้นทาง เราจะมาดูรายละเอียดกันแบบจัดเต็ม ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะของเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนและราคาจำหน่ายในประเทศไทย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ GWM Tank 500 ปี 2025 สีดำคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาก ตัวรถมีขนาดใหญ่และสง่างามเส้นสายรอบคันดูทรงพลังกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้แทงที่ดูภูมิฐานไฟหน้าแบบ LED matrix ให้ความสว่างคมชัดแม้ในเวลากลางคืน ชุดกันชนหน้าดีไซน์แข็งแรงพร้อมแผ่นกันกระแทกที่ดูสปอร์ตแต่ยังคงความหรู ส่วนด้านข้างมีเส้นคาดตัวถังที่ดูหนาแน่น บ่งบอกถึงความมั่นคงในสไตล์รถออฟโรดระดับพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วสีดำด้านเข้ากับตัวถังสีดำได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ทันทีถึงความหรูหราแบบรถยุโรป เบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมเย็บด้วยด้ายคู่ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่กว่า 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมทุกอย่างได้ง่าย โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ด้านหลังมีจอแยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงช่องแอร์แบบแยกโซนสำหรับทุกที่นั่ง ภายในยังตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นแผงคอนโซลลายไม้แท้คาดด้วยเส้นโครเมียมและไฟ ambient light รอบห้องที่สามารถปรับได้หลายสี เพิ่มบรรยากาศความหรูหราในทุกการเดินทาง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟแบบเต็มบานช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งและเปิดรับแสงธรรมชาติได้ดี นอกจากนี้ระบบเสียงจาก Infinity รอบคันยังให้เสียงที่ชัดลึกและทรงพลังเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ มาดูกันที่ด้านสมรรถนะ GWM Tank 500 รุ่นปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ V6 ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 354 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดที่ปรับจังหวะได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 11 รูปแบบไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนทั่วไป โหมดออฟโรด โหมดหิมะ หรือโหมดทรายตัวระบบจะปรับแรงบิดและการทำงานของช่วงล่างให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ สำหรับช่วงล่าง GWM ใช้ระบบกันสะเทือนแบบอิสระด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมโช้คอัพที่ปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่บนถนนครุขระยังคงนุ่มนวล ไม่สะเทือนจนเกินไปการเข้าโค้งมั่นคงและแน่นหนึบส่วนระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และ BA ครบถ้วนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ด้านระบบความปลอดภัย GWM Tank 500 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดเช่นระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 บวก ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยลงเขา Hill Descent Control ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ในส่วนของสมรรถนะด้านการประหยัดน้ำมัน GWM ได้ปรับปรุงระบบไฮบริด mild Technology เพื่อช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและปล่อยไอเสียน้อยลง ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบเงียบและการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มช่วยให้ประสบการณ์ขับขี่หรูหราขึ้นอีกระดับ มาถึงเรื่องราคากันบ้าง GWM Tank 500 ปี 2025 ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 2,490,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึงราว 2,890,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4WD เต็มรูปแบบถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่าง Toyota Land Cruiser Prado หรือ Ford Everest ที่มีราคาสูงกว่าแต่สมรรถนะใกล้เคียงกัน โดยรวมแล้ว GWM Tank 500 ปี 2025 สีดำคันนี้เป็นรถ SUV ที่ผสมผสานความหรูความแรงและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวทั้งดีไซน์ที่ดูดุดันแต่หรูหรา ภายในที่สบายเหนือระดับเทคโนโลยีล้ำยุคและระบบขับเคลื่อนที่พร้อมลุยได้ทุกที่ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ระดับพรีเมียมที่ทั้งเท่และคุ้มค่า นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Plus ของเรานะครับเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ